คุณเชื่อเรื่องรักแรกพบไหมคะ การตกหลุมรักเมื่อเจอกันครั้งแรก หรือเห็นหน้าแล้ว spark ทันที รู้เลยว่าคือคนที่ใช่
ก็เป็นเอ่อชื่อเรื่องว่า Find Yourself นะครับผมก็เป็นยังไงบ้างก็เป็นเรื่องราวของเอ่อผู้หญิง working woman คนหนึ่งที่อ่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอายุเริ่มเยอะแล้วต้องหาความรักในชีวิตจริง ๆ จังๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเลือกคนไหน ระหว่างคนที่รู้สึกว่าเหมาะสมกับตัวเอง หรือว่าชอบตามใจฉันอะไรอย่างเงี้ย อ่าผมรับบทเป็นอ่าผมรับบทเป็นเชนครับก็ในเรื่องเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่อ่าคลั่งรักเนาะแล้วเราเราไม่ได้เป็นคนเกี่ยงเรื่องอายุว่าต้องมีมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากัน แต่ว่าพอบังเอิญเราเจอคนนี้แล้วเรารู้สึกว่าใช่เราก็เลยอ่าอยากจะอยู่กับเขาอยากจะคบกับเขาครับผมเอ่อพี่แอฟสวยน่ารักมากครับผมแล้วก็เอ่อเรารู้สึกตื่นเต้นครับตอนเวิร์กช็อปแล้วก็รู้สึกว่าเออทำไมสวยจังวะ <laughs>